ต่อกันที่การวิเคราะห์จากทีมบรรณาธิการข่าวสำนักข่าว DNN นะคะที่บอกว่าคำพิพากษาศาลแพ่งที่ห้ามสรส.สลายการชุมนุมเป็นเหมือนเครื่องส่งเสริมให้ม็อบประชาธิปัตย์สร้างความรุนแรงโดยไม่ผิดกฎหมายซึ่งหากเกิดการจราจลหรือว่ามีสงครามกลางเมืองศาลแพ่งนั้นก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบได้ติดตามจาก DNN FOCUS ค่ะ
DNN FOCUS เรื่องศาลต้องรับผิดชอบหากม็อบประชาธิปัตย์ทำลายประเทศ คำพิพากษาศาลแพ่งเมื่อวันพุธที่ห้ามศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ปฏิบัติการตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน 9 ข้อ รวมถึงห้ามสรส.สลายการชุมนุม ทำให้ม็อบประชาธิปัตย์เกิดความฮึกเหิม โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศให้ผู้ชุมนุมตามจับนายกรัฐมนตรี พร้อมกับให้นางสาวอัญชลีไพรีรักษ์นำม็อบไปชุมนุมหน้าอาคารชินวัตรเมื่อวันพฤหัสบดี เพื่อหวังทำลายธุรกิจในเครือชินวัตรจนเกิดภาพเช่นนี้ ตามมาด้วยนายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์พร้อมแกนนำม็อบประชาธิปัตย์รวม 4 คน นำกำลังไปที่สโมสรตำรวจสถานที่ทำงานของสรส.ตั้งแต่ช่วงเช้า ซึ่งเป็นการแสดงเจตนาว่าม็อบประชาธิปัตย์ไม่เกรงกลัวใคร เพราะผู้รักษากฎหมายไม่สามารถดำเนินการใดๆกับม็อบประชาธิปัตย์ได้ เนื่องจากมีคำสั่งศาลแพ่งคุ้มครอง จากนั้นทนายความของม็อบประชาธิปัตย์ได้นำคำสั่งศาลแพ่งไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อขอเพิกถอนหมายจับนายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำม็อบประชาธิปัตย์รวม 18 คนที่ถูกหมายจับตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน ซึ่งถ้าในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ศาลอาญายกเลิกการออกหมายจับจริงเจ้าหน้าที่ก็จะทำงานด้วยความยากลำบากยิ่งขึ้น ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนแต่เป็นผลกระทบจากกรณีที่ศาลแพ่งแช่แข็งการใช้อำนาจของคณะรัฐมนตรีในการตั้งสรส.เพื่อมาควบคุมสถานการณ์ไม่สงบในกรุงเทพ ซึ่งถือเป็นการทำหน้าที่ตามปกติของฝ่ายบริหารที่ต้องไม่มีฝ่ายไหนเข้าไปแทรกแซง คำพิพากษาของศาลแพ่งที่อ้างอิงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุว่าการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพตามกรอบของรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากการต่อต้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม เป็นสิ่งที่ทำให้ความวุ่นวายภายในประเทศยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติลง เนื่องจากม็อบสามารถกระทำการต่างๆได้ตามอำเภอใจ ส่วนเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายก็เสมือนคนง่อยเปรี้ยเสียขา เมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงที่ผ่านมาที่ผู้ชุมนุมมีกองกำลังติดอาวุธที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบคอยสนับสนุนอยู่ ก็มีแนวโน้มว่าในไม่ช้าม็อบประชาธิปัตย์อาจจะสร้างความรุนแรงอีกครั้งเพื่อนำไปสู่เป้าหมายคือการตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลางให้ได้ ซึ่งหากทำได้จริงก็จะนำมาสู่การต่อต้านของคนอีกกลุ่ม ที่ต้องการเห็นประเทศเดินหน้าด้วยกติกาประชาธิปไตยที่ต้องมีนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้ง โอกาสที่จะเกิดจลาจลและลุกลามไปถึงขั้นมีสงครามกลางเมืองเปิดกว้างขึ้นอีกครั้งจากคำสั่งของศาลแพ่ง ฉะนั้นศาลแพ่งจึงไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ว่า ศาลคือผู้ปล่อยปละละเลยให้ม็อบประชาธิปัตย์ทำลายประเทศ